สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไรอัลยังอยู่ไมค์หมดหนี้ตำแหน่งใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ไรอัลยังอยู่ไมค์หมดหนี้ไม่ได้ไปไหน ล่าสุดตำแหน่งใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม หลังจากแข่งขันมายาวนาน ล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินศิลปินวัยรุ่นที่คว้าแชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคมาแล้ว 200 สมัย ก็ถึงเวลาอำลาเวที ซึ่งทางรายการก็ได้นำภาพบรรยากาศ ขณะอำลาเวทีของเขามาโพสต์ลงในแฟนเพจด้วย โดยรายการได้นำภาพของไรอัลจากรายการขณะอำลากรรมการ อย่างฮายอาภาพรนครสวรรค์ ชายามิตรชัย สลินทรานิยากร สุนารีราชสีมา และพิธีกรเสนาลิง สมเกียรติจันพราม มาลงพร้อมแคปชั่นว่า หัวใจที่มีแต่ความเมตตา น้ำตา รอยยิ้ม และภาพความประทับใจของไรอัลกาจบัณฑิต แชมป์ที่สร้างประวัติศาสตร์ ครองแชมป์ยาวนาน 200 สมัย บนเวทีไมค์หมดหนี้ ขอเป็นกำลังใจ ส่งต่อไปแบบไม่มีวันหมด ล่าสุดเพจเคลี้ยงรีโมทก็เผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า แฟนๆ ไม่ต้องเป็นห่วงกันแล้ว เพราะไรอัลกาจบัณฑิตได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการไมค์หมดหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับบทบาทใหม่ในฐานะนักร้องรวยโชค โดยหน้าที่ของนักร้องรวยโชคในรายการไมค์หมดหนี้จะคอยนั่งข้างเวที ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขัน และยังมีหน้าที่เพิ่มโอกาสได้ดาวในรอบเสี่ยงโชค ด้วยการร่วมร้องเพลงชิงดาวให้กับแชมป์ประจำวันนั่นเอง เรียกว่าถึงจะไม่ได้อยู่ในฐานะแชมป์แต่ไรอัลก็ยังคงอยู่คู่รายการไม่ไปไหน กลายเป็นตำนานบทใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ